ความตายเป็นเรื่องที่เอ่อน่ากลัวนะคะ ไม่ว่าใครก็คงรู้สึกแบบนั้น มันคือการสิ้นสุด คือการพลัดพราก แต่ว่ามันมีมุมมองหนึ่งที่มองเรื่องนี้กลับกันไปเลยค่ะ นั่นคือมุมมองของศาสนาคริสต์ที่มีความเชื่อเป็นแกนหลักเลยว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเหมือนประตูบานหนึ่งเท่านั้นเอง วันนี้เราเลยจะมาคุยกันให้ลึกไปถึงแก่นเลยค่ะ ว่าทำไมความเชื่อนี้ถึงได้แข็งแรงขนาดนั้น เราจะเจาะลึกเข้าไปในพิธีศพของชาวคริสต์ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่เคยเข้าใจความหมายจริง ๆ ว่าทำไมต้องมีผ้าคลุมโลงสีขาวทำไมต้องร้องเพลงบางเพลง หรือทำไมถึงพูดถึงเรื่องการฟื้นคืนชีพกันอย่างจริงจัง วันนี้เราจะมาถอดรหัสสัญลักษณ์ และความหวังที่ซ่อนอยู่กันค่ะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งคู่มือประกอบพิธี จริง ๆ บทความเชิงเทววิทยา แล้วก็แน่นอนครับ ข้อความจากพระคัมภีร์โดยตรง เป้าหมายคืออยากให้เห็นภาพรวมครับว่าพิธีศพของคริสเตียนเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อคนที่จากไปอย่างเดียว แต่มันมีความหมายที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ยังอยู่ด้วย เพื่อตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่การลาจากตลอดไป แต่เป็นการรอคอยที่จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม มีประเด็นหนึ่งที่คิดว่าคนนอกศาสนาอาจจะเข้าใจยากที่สุดเลยนะคะ ก็คือแนวคิดที่ว่าการตายก็ได้กำไร ซึ่งมาจากพระคัมภีร์เลย มันฟังดูขัดกับความรู้สึกมากๆเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ากำไรในที่นี้คืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือคำว่ากำไรในที่นี้นะครับ มันมันไม่ใช่เรื่องเงินทองหรืออะไรทางโลกเลย แต่มันหมายถึงการได้เข้าไปใกล้ชิดกับพระคริสต์แบบเต็มร้อยเลยครับ เหมือนกับว่าตลอดชีวิตที่เราเชื่อในพระเจ้า เราก็มีความสัมพันธ์กับพระองค์ในระดับหนึ่ง แต่ความตายทางกายภาพ มันเหมือนกับการทลายกำแพงสุดท้ายออกไปทำให้เราได้ไปอยู่กับพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ เหมือนที่พระเยซูเคยตรัสไว้เองเลยครับ ในพระธรรมยอห์นว่าเราคือการเป็นขึ้นจากตายและเป็นชีวิต คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอยู่แม้ว่าเขาจะตายไปแล้ว และก็มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย คือคำว่าชีวิตนิรันดร์ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่เรื่องของเวลา คือการอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด แต่ในทางเทววิทยาของคริสเตียนแล้วเนี่ย มันเน้นที่คุณภาพของชีวิตมากกว่า ชีวิตนิรันดร์คือชีวิตที่มีความสัมพันธ์ที่สนิทกับพระเจ้า ซึ่งชีวิตแบบนี้มันได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่คนคนหนึ่งตัดสินใจเชื่อในพระคริสต์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอเอาหลังความตาย ในพระคัมภีร์ถึงใช้คำว่า คนที่วางใจในพระบุตร ก็มีชีวิตนิรันดร์คือมีอยู่แล้ว ไม่ใช่จะมี
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าพิธีศพของคริสเตียนนี่มีสองมิติที่สวนทางกันอยู่ คือมีความเศร้าของการจากลา แต่ในขณะเดียวกันก็มีความสุขของความหวังซ้อนอยู่ด้วย สองความรู้สึกนี้มันไปด้วยกันได้จริงๆหรอคะในทางปฏิบัติ
ไปด้วยกันได้จริง ๆ ครับ และนี่คือความพิเศษของพิธีเลย ในงานยังคงมีความโศกเศร้าแน่นอนครับ เพราะการพลัดพรากมันเป็นเรื่องจริง เราสูญเสียคนรักไป แต่ลึกลงไปใต้น้ำตาและความเศร้านั้นนะครับ มันมีความชื่นชมยินดีและความหวังที่มั่นคงรองรับอยู่ เหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยที่คอยประคองเราไว้ ไม่ให้เราจมดิ่งไปกับความสิ้นหวัง ในพระคัมภีร์ถึงกับมีเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า อย่าโศกเศร้าเหมือนคนอื่น ๆ ที่ไม่มีความหวัง คือไม่ได้ห้ามเศร้านะครับ แต่ให้เศร้าอย่างคนที่มีความหวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้ง
พอฟังแบบนี้แล้วภาพของพิธีศพที่เคยเห็นก็ดูมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โดยเฉพาะพวกสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราคุ้นตากัน ทั้งผ้าคลุมโลงสีขาว ไม้กางเขน สิ่งเหล่านี้จริง ๆ แล้วกำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่คะ
ทุกอย่างกำลังสื่อสารถึงความหวังที่เราคุยกันไปนี่แหละครับ ถ้าเรามองภาพรวมก่อนนะ วัตถุประสงค์หลักของพิธีศพคริสเตียน คือการนมัสการพระเจ้านะครับ ไม่ใช่แค่การไว้อาลัย เป็นการขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของผู้ล่วงลับที่พระองค์ประทานมา และตอนนี้พระองค์ก็รับชีวิตนั้นกลับคืนไป
อย่างผ้าคลุมโลงศพสีขาวที่เรียกว่าแพลอันนี้เห็นบ่อยมากเลยค่ะ แต่นึกว่าเป็นแค่ผ้าตกแต่งให้สวยงามมาตลอด
จริง ๆ แล้วความหมายมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ ผ้าคลุมสีขาวผืนนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงโดยตรงกับศีลล้างบาปหรือ baptism
อ๋อ
ครับ ซึ่งเป็นพิธีแรกสุดที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาเป็นคริสเตียน ในพิธีนั้นผู้รับจะสวมเสื้อผ้าสีขาว เป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระเจ้า การนำผ้าขาวผืนนั้นมาคลุมโลงศพอีกครั้งในวันสุดท้าย ก็เหมือนเป็นการประกาศว่า บุคคลผู้นี้เป็นของพระเจ้าตั้งแต่วันแรก และบัดนี้ได้กลับคืนสู่พระองค์ในสภาพที่บริสุทธิ์เพื่อรอการฟื้นคืนชีพ
แต่ว่าสำหรับคนนอกที่ไปร่วมงาน อาจจะมองว่าเป็นแค่ผ้าคลุมสวยๆ ในพิธีมีการอธิบายความหมายพวกนี้ให้คนเข้าใจชัดๆไหมคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่รู้กันภายใน
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ บางครั้งอาจจะไม่ได้มีการอธิบายความหมายของสัญลักษณ์ทุกชิ้นอย่างละเอียดในพิธี แต่ความหมายของมันจะถูกถักทอเข้าไปในคำอธิษฐาน บทเพลง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านพระคัมภีร์ ทุกองค์ประกอบจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ คือเรื่องของความหวัง การเริ่มต้นใหม่ และการกลับบ้านไปหาพระเจ้า ดังนั้นแม้จะไม่เข้าใจความหมายของผ้าผืนนั้นโดยตรง แต่บรรยากาศและเนื้อหาทั้งหมดของพิธี ก็จะสื่อสารข้อความเดียวกันออกไป
ถ้าอย่างนั้นบทเพลงสวดหรือ hymns ที่ใช้ในงานก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยสิคะ เพลงอย่าง Amazing Grace ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนื้อหาก็คงไม่ใช่การคร่ำครวญธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ เนื้อหาของเพลงพวกนี้คือหัวใจสำคัญเลย มันพูดถึงพระคุณความรักของพระเจ้า การให้อภัย แล้วก็ความหวังที่แน่นอนว่าจะได้พบกันอีกในสวรรค์ ผมเคยไปงานที่บรรยากาศเศร้ามาก ทุกคนร้องไห้ แต่พอเพลง Amazing Grace ดังขึ้นมา จะรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศในห้องนั้นมันเปลี่ยนไป มันมีความอบอุ่น มีความหวังเข้ามาแทนที่ความโศกเศร้าอย่างเดียวเลยครับ ดนตรีและเนื้อเพลงมันทำหน้าที่ปลอบประโลมและเสริมสร้างความเชื่อของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง
และแน่นอนว่าแก่นกลางที่สุดของพิธีก็คือการอ่านพระคัมภีร์
ถูกต้องครับ การอ่านพระคัมภีร์คือหัวใจของพิธีเลย บทอ่านที่มักถูกเลือกใช้ อย่างเช่นจากหนังสือปัญญาจารย์ที่บอกว่ามีวาระสำหรับทุกสิ่ง มีวาระที่จะเกิดและวาระที่จะตาย เพื่อช่วยให้เรายอมรับความเป็นจริงของชีวิต หรือจากพระธรรมยอห์นที่พระเยซูตรัสว่าในบ้านของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมาย เพื่อมอบความหวังที่ชัดเจน ข้อความเหล่านี้ทำหน้าที่ดึงทุกคนกลับมาจดจ่ออยู่กับพระสัญญาของพระเจ้า ไม่ใช่ความสูญเสียที่อยู่ตรงหน้าครับ
มาถึงเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญเลย และคิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจผิดกันเยอะ คือเรื่องการฟื้นคืนชีพฝ่ายร่างกายนี่แหละค่ะ หลายคนจะนึกภาพว่ามีแค่ดวงวิญญาณที่ลอยขึ้นสวรรค์ไป แต่จริงๆแล้วความเชื่อของคริสเตียนคือร่างกายก็จะถูกทำให้เป็นขึ้นมาใหม่ด้วย
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับแนวคิดของกรีกโรมันโบราณเลย ที่มองว่าร่างกายเป็นสิ่งต่ำต้อย เป็นเหมือนคุกที่ขังวิญญาณไว้พอตายไปวิญญาณได้เป็นอิสระก็ดีแล้ว แต่สำหรับคริสเตียน ร่างกายที่พระเจ้าสร้างมีความสำคัญและมีความดีงามในตัวของมันเอง และในวันสุดท้ายร่างกายนี้จะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นกายวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ ไม่เน่าเปื่อยไม่เจ็บป่วยอีกต่อไป ตามแบบการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเองเลยครับ และเรื่องนี้ก็นำไปสู่ที่มาของคำศัพท์ที่น่าสนใจมาก คือคำว่าสุสานในภาษาอังกฤษ cemetery มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกว่า koimeteria
โคยเมเทเรีย
ครับ ซึ่งแปลตรงตัวเลยว่าสถานที่นอนหลับ
โห นี่เพิ่งรู้เลยนะคะนี่ว่า cemetery แปลว่าที่นอนหลับ มันเปลี่ยนภาพของสุสานไปเลยนะคะ จากที่ที่ดูน่ากลัววังเวง กลายเป็นแค่ห้องนอนชั่วคราวที่รอวันตื่นขึ้นมา
ถูกต้องครับ นั่นคือมุมมองของคริสเตียนยุคแรกเลย พวกเขามองว่าผู้ตายเป็นเพียงผู้ที่หลับไหล เพื่อรอวันที่พระเจ้าจะทรงปลุกให้ฟื้นขึ้นใหม่อีกครั้ง ในร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์และรุ่งโรจน์
พอเราพูดเรื่องการฟื้นคืนชีพของร่างกายแบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้ววิธีการจัดการกับร่างกายล่ะคะ ระหว่างการฝังกับการเผา มันมีความหมายต่างกันไหมในทางเทวพิธี
เป็นคำถามที่ต่อเนื่องมาได้ดีมากครับ ในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์เนี่ย การฝังศพมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เพราะมันถูกมองว่าเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อเรื่องการฟื้นคืนชีพฝ่ายร่างกาย อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด
แสดงว่าไม่ใช่แค่การทำตามๆกันมา แต่มีเหตุผลเชิงความเชื่ออยู่เบื้องหลัง แล้วก็มีแบบอย่างในพระคัมภีร์ด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ตั้งแต่สมัยอับราฮัมในพระธรรมปฐมกาลที่ลงทุนซื้อที่ดินเพื่อฝังภรรยาของตัวเอง ไปจนถึงยาโคบและโยเซฟที่สั่งเสียให้นำร่างของตนกลับไปฝังในดินแดนแห่งพันธสัญญา และที่สำคัญที่สุดคือ องค์พระเยซูเองก็ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์ก่อนที่จะฟื้นคืนพระชน การฝังจึงเป็นแบบอย่างที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานและมีความหมายลึกซึ้ง ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดคือ การเปรียบเทียบการฝังร่างกายเหมือนการหว่านเมล็ดพืชลงในดิน
อืม
ซึ่งอัครทูตเปาโลเขียนไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ท่านเปรียบว่าร่างกายที่เสื่อมสลายได้นี้ ถูกหว่านลงไปในดิน เหมือนเมล็ดพืชที่ต้องตายและเน่าเปื่อยไปก่อน เพื่อรอวันที่พระเจ้าจะทรงทำให้มันงอกขึ้นมาใหม่เป็นต้นไม้ที่สวยงามและสมบูรณ์ การฝังจึงเป็นการประกาศความเชื่อและความหวังนี้ออกมาเป็นการกระทำเลยครับ
แต่คำถามที่หลายคนต้องสงสัยแน่ ๆ ก็คือ แล้วพระเจ้าทำให้ร่างที่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านฟื้นขึ้นมาไม่ได้เหรอคะ พลังของพระเจ้าไม่น่าจะมีขีดจำกัดนี่คะ
แน่นอนครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้ว ประเด็นจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าพระเจ้าทำได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าการกระทำของเรานั้นเป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อของเราได้อย่างไร ในแง่นี้ การฝังจึงถือเป็นคำพยานที่สอดคล้อง และสื่อสารความหวังในการฟื้นคืนชีพฝ่ายร่างกายได้ชัดเจนกว่าการเผา อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันหลายนิกายก็อนุโลมเรื่องการเผามากขึ้น ตามความจำเป็นและบริบทที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่รากฐานความเชื่อดั้งเดิม ก็ยังคงเอนเอียงไปทางการฝังมากกว่าครับ
คุยกันมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นเลยว่า พิธีศพของคริสเตียนนี้เต็มไปด้วยความหมายจริง ๆ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อประกาศความหวัง ไม่ใช่ความสิ้นหวัง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย ว่านี่เป็นเพียงการเดินทางกลับไปหาพระเจ้า เพื่อรอคอยวันที่จะได้ฟื้นขึ้นมารับชีวิตนิรันดรอย่างสมบูรณ์
ใช่ครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยแง่คิดจากบทกวีเรื่องรอยเท้าบนผืนทราย ที่หลายคนอาจเคยได้ยินนะครับ เรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ฝันเห็นชีวิตของตัวเองเป็นเหมือนการเดินบนชายหาดกับพระเจ้า เขาสังเกตเห็นรอยเท้าสองคู่เคียงข้างกันไปเสมอ แต่ในช่วงเวลาที่ทุกข์และลำบากที่สุดในชีวิต เขากลับเห็นรอยเท้าเหลือเพียงคู่เดียว เขาจึงตัดพ้อกับพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ถึงทอดทิ้งข้าพระองค์ในยามที่ต้องการมากที่สุด พระเจ้าจึงตอบว่า ช่วงเวลาที่เจ้าเห็นรอยเท้าเพียงคู่เดียวนั้น คือช่วงเวลาที่เราอุ้มเจ้าอยู่
อืม
บางทีเราอาจมองความตายในมุมเดียวกันนี้ได้นะครับว่า ช่วงเวลาแห่งความตายไม่ใช่ช่วงเวลาของการอยู่ลำพัง แต่เป็นช่วงเวลาที่ผู้ล่วงลับกำลังได้รับการอุ้มชูโดยพระเจ้าอย่างใกล้ชิดที่สุด เพื่อข้ามผ่านจากโลกนี้ไปสู่ชีวิตใหม่ที่นิรันดร์ การมองแบบนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความสูญเสียและความโศกเศร้าไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ